เนตรจะไม่มีวันลืม วันที่เนตรได้รู้ว่า เนตรไม่ได้เป็นตัวประหลาดคนเดียวในโลกนี้
เนสิตางน้องเล็กนุ่มนิ่มที่สุดในกลุ่มแต่มีญาณพิเศษตาทิพย์เห็นผีเห็นวิญญาณเป็นว่าเล่น แม้ภาคแรกจะดู in love ที่สุดหลังพบรักปิ๊งปัง กับคุณหมอขาร็อกวรวัฒน์จนนึกว่าจะเป็นคู่ลงเอย happy ending ตามรอยคู่สุคนธรสกับนายไตวาย แต่ภาคสองปัญหาผีๆยังมีมารหัวใจตามมาให้ผจญกันเหนื่อยอีกรอบ จากพีชแฟนเก่าคนเดิม เรียกว่าภารกิจรักยังไม่เสร็จสิ้นง่ายๆ เวทมนต์คาถาบทไหนจะช่วยคู่นี้ ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันให้ได้เลยนะคะ
เหมือนจะดีนะ มาซีซั่นสองรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกัน แต่ว่าสุพิชาเนี่ยก็ยังตามเข้ามานะคะ ยังไม่จบ มีเข้ามารังควานบ้าง โดยการเข้าทางพี่นัทแต่เขาจะมายังไงนี่ก็ต้องติดตามดูกันนะคะ
ได้รับบทบาทที่ค่อนข้างหนักหน่วงเอาทีเดียวนะครับ ก็ได้ทำคดีสองคดีใหญ่ ๆ เลยทีเดียว แล้วก็วนกลับมาความรักของผม ความสัมพันธ์ระหว่างเนตรสีตาง
ซีซั่นที่แล้วเนตรพูดขึ้นมาว่าเนตรจะร้ายเนตรจะแรง ซีซั่นนี้ก็ร้ายแรงขึ้นเยอะเหมือนกันค่ะ
และทำเอาความร้อนที่ตึกมาลีนนท์พุ่งสูงจนประหลอดแทบแตกเลยละค่ะ เมื่อห้าหนุ่มสุดฮอตหล่อละลายใจจาก The Sixth Sense ซีซั่นสองนำทีมโดยพี่ใหญ่หลุยส์สกอต เกฟรินทร์ฟิล์มรัฐภูมิ เพชรกฤษและท็อปจรน มาอัดคิวพิธีกรสีสันบันเทิงในวันนี้ ยิ่งละครใกล้ on air แล้วหนุ่มๆเขาเลยดูตื่นเต้นเป็นพิเศษ บรรยากาศสนุกสนานปนวุ่นวายเหมือนจับปูใส่กระด้งเลยล่ะค่ะ
สนุกสนานกันมากเลยครับ รู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยได้เล่น
ใช่แล้วรู้สึกว่าพวกเราจะไม่ตรงสคริปต์กันสักเท่าไหร่นะฮะ
อ่ะมันจะไม่ตกใจเก็บสักอะไรเต้นจริงๆครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ตัดต่อไปได้ไกลเหมือนกันนะครับ แล้วก็พี่ต้นเขาก็เอามาให้เราดูแล้วด้วยสนุกสนุกจริงๆเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ใช่ เรียกเรียกว่าใช่ ใช่เรียกว่าพวกเราเนี่ยแบบว่าถ่ายทำกันแบบว่า คือเร่งถ่ายทำกันมากนะถ่ายกันไม่เสร็จเลยและตอนเนี้ยรีบตัดต่อเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ
ใช่
ซีนที่เราเข้าด้วยกันจะ วุ่นวายนิดนึง
ฝากนะครับ The Sixth Sense Season สองนะครับ เพราะว่าสนุกมาก ๆ อันนี้ก็ครบ ห้า คู่เลย